สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องนุชนะคะ ในรายการน้องนุชสุดทุกโปร แน่นอนค่ะ น้องนุชมาทั้งทีนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องดีๆ แล้วก็สาระดีๆมาฝากทุกๆคนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนุชจะมาพูดถึงเรื่อง ฟรีดาวน์ส่งเริ่มต้น 4,000 บาทจริงหรือไม่ ฟรีดาวน์ส่งเริ่มต้น 5,000 บาทจริงหรือไม่ คลิปนี้น้องนุชหาคำตอบมาให้และอธิบายเงื่อนไขให้ฟังค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องนุชขออธิบายก่อนนะว่าแคมเปญนี้นะคะ เรียกว่าแคมเปญสบายดี Stair Step นะคะ หลายๆท่านนะคะ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ กับแคมเปญสบายดีเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแคมเปญสบายดีของแต่ก่อนนะคะ เขาจะแบ่งค่างวดเป็น 2 ช่วงค่ะ ส่วนของ Stair Step เนี่ยนะคะ จะแบ่งค่างวดนะคะ ออกเป็นทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนะคะ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook Fanpage ของน้องนุชอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าโปรโมชั่นที่น้องนุชทำไปนะคะ จะเป็นรถเก๋งนะคะ ตัวยาริสนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเริ่มต้น 4,000 กว่าบาท แล้วก็รถกระบะนะคะ ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ 4 ประตูนะคะ จะเป็นตัวของ Z Edition Wide Body นะคะ ของปี 2021 ก็จะทำโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ส่งเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท แต่ก่อนอื่นเนี่ยน้องนุชต้องบอกก่อนว่าเขาจะแบ่งค่างวดเป็น 3 ช่วงนะคะ แล้วก็ส่งได้ยาวสุดอยู่ที่ 5 ปีนะคะ หรือว่า 60 งวดนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องนุชจะคำนวณให้ดูนะคะ มาเริ่มที่ตัวยาริสก่อนเลยแล้วกันค่ะ ตัวยาริสนะคะ ตัวเริ่มต้น Entry นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 549,000 ค่ะ 549,000 ตัวนี้นะคะ แคมเปญสบายดี Stair Step นะคะ จะต้องดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% ค่ะ
10% นะคะ จะเป็นเงินอยู่ที่ 54,900 บาทค่ะ และสำหรับช่วง 1 ปีแรกนะคะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 จะส่งค่างวดอยู่ที่ 4,715 บาทค่ะ และสำหรับช่วงที่ 2 นะคะ งวดที่ 13 ถึงงวดที่ 36 ค่างวดจะอยู่ที่ 7,662 บาทค่ะ และช่วงที่ 3 นะคะ งวดที่ 37 ถึงงวดที่ 59 นะคะ จะส่งอยู่ที่ 10,045 บาทค่ะ และงวดสุดท้ายนะคะ จะส่งเป็นก้อนค่ะ ยอดปิดงวดที่ 60 นะคะ จะอยู่ที่ 164,700 บาทค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจนะคะทุกคนค่ะยอดปิด 164,700 บาทตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินก้อนปิดนะคะก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนต่อได้ค่ะหรือว่าบางคนนะคะที่เขามองว่ารถเนี่ย5 ปีแล้วนะคะก็ค่อนข้างนานแล้วอยากได้รถใหม่จังเลยนะคะตรงนี้สามารถตีเทิร์นนะคะปิดยอดเดิมแล้วออกรถคันใหม่ได้เลยค่ะปิดได้นะคะแคมเปญนี้นะคะทำมาเพื่อรองรับกับช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะเหมาะมากๆเลยในปีนี้นะคะเราอาจจะ รายได้น้อยนะคะรับผลกระทบจากโควิดนะคะแล้วก็ เงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อย ฟู่ฟ้านะคะเราก็อาจจะเลือกแบบส่งน้อยๆไปก่อนและในปีหน้าและปีถัดๆไปนะคะเราอาจจะฟื้นตัวค่ะเศรษฐกิจดีขึ้นโควิดอาจจะหายไปหรืออาจจะเบาบางลงนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีกำลังที่จะส่งไหวในช่วงปีต่อๆไปได้นะคะ อ่ะและเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่ง นะคะเป็นตัวกระบะนะคะ Z Edition Z ของเรานะคะแต่งซิ่งหน้าหล่อ บอกต่อด้วยนะจ๊ะฝากนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ กดติดตาม Facebook Fanpage นะคะ search หาได้เลยนะคะพิมพ์คำว่า TOYOTA โปรเด็ดโปรแรง by น้องนุสสุดทุกโปรค่ะ และกดเข้าไปติดตามด้วยนะคะ สำหรับตัวกระบะ Z Edition นะคะเป็นตัวแคปค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 619,000 บาท นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% ค่ะค่างวดนะคะช่วง 1 ปีแรกนะคะงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 จะส่งค่างวดอยู่ที่ 5,260 บาทค่ะและงวดที่ 13 ถึง 36 นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 8,448 บาทค่ะงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 59 นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 11,206 บาทและยอดปิดนะคะในงวดสุดท้ายงวดที่ 60 นะคะจะอยู่ที่ 185,700 บาทค่ะเหมือนกันค่ะเราสามารถจัดไฟแนนซ์ต่อได้ถ้ายังไม่มีเงินก้อนปิดนะคะหรือจะตีเทิร์นปิดยอดคันเก่าและออกคันใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกคันหนึ่งนะคะเป็น4ประตูค่ะ Z Edition เหมือนกัน นะคะเดี๋ยวน้องนุชจะทำให้ดูราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 นะคะตัวนี้ Z Edition ตัว Wide Body ดาวเริ่มต้น 10% เช่นเดียวกันค่ะ ส่งได้สูงสุดนะคะ5 ปี 60 งวด 1 ปีแรกนะคะงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะคะจะส่งค่างวดอยู่ที่ 940 บาท และงวดที่ 13 ถึง 36 นะคะ จะส่งค่างวดอยู่ที่ 9,653 บาท งวดที่ 37 ถึงงวดที่ 59 นะคะ จะส่งค่างวดอยู่ที่ 12,655 บาทค่ะ และงวดสุดท้ายนะคะ งวดที่ 60 ปิดเป็นก้อนเช่นเดียวกันค่ะ ยอดปิดอยู่ที่ 29,700 บาทค่ะ 29,700 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ตัวเตี้ย Z Edition ตัวเริ่มต้นนะคะ จะจัดไฟแนนซ์ต่อก็ได้ หรือจะ ขายเทิร์นนะคะ ปิดยอดแล้วออกคันใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่นุชยกตัวอย่างมาให้นี้นะคะ ก็เป็นแบบคร่าวๆเท่านั้น หรือว่าใครที่อยากได้รถเกรดรุ่นไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะสำหรับเงื่อนไขที่บอกว่าฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์อันนี้ต้องสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ หรือว่าลูกค้าต่างค่ายค่ะ ครอบครองรถยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นรถยนต์ ก็รับสิทธิพิเศษทันทีเลยค่ะ ฟรีดาวน์ ยอดส่งก็ตามที่น้องนุชอธิบายเบื้องต้นไปได้เลยนะคะ สามารถทำได้นะคะทุกเกรดรุ่นเลย อยากได้เกรดรุ่นไหนก็ลอง ทักเข้ามาสอบถามได้ หรือว่ามีปัญหาข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าคิดว่าคอมเมนต์ไว้แล้วนะคะ มันไม่ด่วนจีไม่รวดเร็วทันใจนะคะ กดลิงก์ LINE ที่น้องนุชแปะไว้ได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-603-4255 โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องนุชก็มีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะ มีข้อมูลดีๆ ก็จะนำมาเสนอให้ทุกๆคนได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนุชด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชม อยากให้น้องนุชรีวิวอะไร หรือว่าตอบปัญหาเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องนุชลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ